ครับสวัสดีครับวันนี้มาแจ้งข่าวลือนะครับในส่วนของ HUAWEI นะครับได้จดลิขสิทธิ์นะครับในส่วนของหน้าจอโค้งนะครับหรือเรียกว่า Ultra Curve นะครับเป็นตัวสามารถสัมผัสที่ด้านข้างได้นะครับของหน้าจอนะครับ ในส่วนของ HUAWEI นะครับได้มีการออกแบบตัวนี้มาแล้วนะครับในส่วนของ Mate 30 Series นะครับก็เป็นตัวที่มีหน้าจอสัมผัสด้านข้างนะครับก็ได้พัฒนาในส่วนของหน้าจอสัมผัสด้านข้างให้สามารถสัมผัสในส่วนของการ ฟังก์ชันในการควบคุมอย่างเช่นเสียงนะครับหรือว่าการเปิดปิดหรือการแสดงผลต่างๆนะครับให้สามารถที่จะแสดงผลจากตัวหน้าจออีกด้านข้างหนึ่งนะครับเป็นอะไรที่ฉีกแนวนะครับในส่วนของหน้าจอปกติของหลายๆรุ่นทีเดียวนะครับครับในส่วนนี้นะครับเขาบอกว่า จะมีการวางกล้องหลังนะครับเหมือนในส่วนของ P50 Pro นะครับก็จะเป็นวงกลม2วงด้านหลังแต่อยู่ตรงกลางนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็ในส่วนของกล้องก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าออกมาแล้วนะครับทุกคนจะถูกใจไหมนะครับเพราะว่าผมคิดว่านะถ้าหล่นแล้วนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นตัวที่หล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับในส่วนของมือถือนะครับก็อาจจะป้องกันในส่วนของหน้าจอส่วนนี้ไม่ได้นะครับก็ถึงแม้แต่ว่ากระจกจะแข็งแรงเพียงใดนะครับการที่หล่นไปแล้วนะครับหน้าจอด้านข้างเนี่ยเสียหายแน่นอนนะครับในส่วนนี้นะครับก็ลองดูครับเผื่อออกมาแล้วสามารถทำการตลาดได้นะครับในส่วนของหน้าจอที่มีด้านข้างนะครับก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ